ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 197 เรื่องน่าขัน ณ เรือนกรุ่นฝัน เฟิงเจิงรีบเร่งเข้ามาหาทันที เถ้าแก่เนี้ย เกิดเรื่องแล้ว มู่ซืออวี่ยกมือขึ้นห้าม หยุดก่อน ตอนนี้ข้ายังฟังไม่ได้ถ้าข้าฟังข้าต้องตระหนกเป็นแน่ ไม่หรอก สำหรับเราแล้วนับว่าเป็นเรื่องดี เฟิงเจิงทำทีเป็นลึกลับซับซ้อน คุณชายสกุลหลี่ผู้นั้น เฟิงเจิงมองไปรอบๆเมื่อไม่เห็นคนอื่นก็พูดต่อ เมื่อวานนี้ไปหาเทพเจ้ากระต่ายหนึ่งแต่กลับถูกคนจับได้ น่าขันจริงๆ หากคุณชายสกุลหลี่เป็นหลี่จวินหานแล้วเทพเจ้ากระต่ายคืออะไร มู่ซือวี่ประหลาดใจ ใครจับได้หรือ เฟิงเจิงหน้าแดง เถ้าแก่นี้รู้แค่ว่าทิศทางลมข้างนอกเปลี่ยนไปแล้วก็พอ ทุกคนล้วนแต่เอ่ยถึงคุณชายจัวหลี่ไม่มีใครสนใจท่านแล้ว มู่ซืออวี่รู้สึกว่าแปลกนักเหตุใดเด็กคนนี้จึงพูดครึ่งครึ่งกลางกลางนางยังอยากจะถามอีกสักสองสามคำ แต่อีกฝ่ายกลับอึกอักไม่ยอมพูดต่อ ณ สำนักบัณฑิตเขาเขียว ทั้งมิงชงตกอยู่ในภวังค์สีหน้าของเขาซีดเผือดราวกับเห็นผีใครเรียกก็ไม่สนใจคนที่เดินผ่านไปมาได้แต่มองมาด้วยสายตาแปลกประหลาด มือหนึ่งตบลงที่ไหล่เขาดังป้าบ โอ๊ย ทั้งหมิงชงร้องลั่น เจ้าคิดอะไรนะ เฉียนจงอวินตกใจ ตกใจอะไรขนาดนั้นเจอผีหรือ เป็นเจ้านี่เอง ทั้งหมิงชงถอนหายใจเมื่อเห็นว่าเป็นเฉียนจงอวิน ฟางโจวอวีเดินเข้ามาเอ่ยเสียงเรียบว่า เมื่อครู่เจ้าตกใจอะไร มีเรื่องในใจหรือ สหายท่านไม่รู้ ทั้งหมิงชงขยี้หัวตัวเอง ข้าไปล่วงเกินลู่อี้เกรงว่าจะโชคร้ายเสียแล้ว พวกเราไม่ค่อยได้ยุ่งกับเขาแล้วไม่ใช่หรือจะกลัวอะไร เฉียนจงอวินไม่คิดเช่นนั้น ครั้งนี้ไม่เหมือนกัน ทั้งหมิงชงเอ่ยด้วยสีหน้าทุกระทม พวกท่านรู้เรื่องที่สหายหลี่กับข้าตกน้ำครั้งก่อนใช่หรือไม่ รู้ พวกเราตกน้ำภรรยาของลู่อี้ก็ตกน้ำเช่นกัน ข่าวลือข้างนอกนั่นพวกท่านคงรู้กระมัง รู้นั่นไม่ใช่ฝีมือของสหายถังหรือไร เฉียนจงอวินยกยิ้มเจ้าเล่ห์ สีหน้าของทั้งหมิงชงย่ำแย่ยิ่งกว่าเดิมเมื่อได้ยินเช่นนั้น ไม่ผิด หลังจากตกน้ำแล้วหลี่จวินหานก็ถูกจับทั้งหมิงชงตื่นตระหนกจริงๆ แต่หลังจากนั้นไม่นานหลี่จวินหานก็ออกมาแล้วทั้งสองคิดเหมือนกันว่าลู่อี้คงมีความสามารถเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่อาจทำอะไรพวกเขาได้จริงๆ จึงได้แพร่ข่าวลือไปทั่ว เรื่องเหล่านี้ทั้งฟางโจวอวีและเฉียนจงอวินล้วนรับรู้เช่นกัน ถึงแม้ทั้งสองคนจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ก็พายเรือตามน้ำไปด้วย เมื่อคืนนี้สหายหลี่ดื่มสุราบุปผาสองจนเมามายหลังจากตื่นขึ้นมากลับไม่ได้อยู่ที่เรือนนวสันต์แต่กลับอยู่ที่เรือนดอกหลิว เรือนดอกหลิว เฉียนจงอวินประหลาดใจ เจ้าแน่ใจหรือว่าเขาไม่ได้ไปที่นั่นเอง เรือนดอกหลิวเป็นสถานที่แบบใดน่าหรือ ที่นั่นเป็นสถานที่สำหรับคนที่มีความชื่นชอบแบบพิเศษ ทว่าจากเรือนวสันต์ไปเรือนดอกหลิวนั้นระยะทางไม่ใกล้เลย เป็นไปไม่ได้ร้านของสกุลข้าอยู่ตรงข้ามเรือนวสันต์ข้าเห็นเขาเดินเข้าไปในเรือนวสันต์กับตา ตอนนั้นเขาชวนข้าไปด้วย แต่ตอนนั้นข้ากำลังตรวจบัญชีไม่มีเวลาไปเป็นเพื่อนเขาภายหลังมีข่าวลือว่าเขาติดพันอยู่กับคุณชายซูหลิวจากเรือนดอกหลิว จากนั้นเขาก็ถูกส่งไปรักษา ฟางโจวอวีและเฉียนจงอวินมองหน้ากันเลิกลัก เรื่องพวกนี้สำหรับคุณชายตระกูลสูงส่งแล้วไม่นับเป็นอันใดแต่ในที่แจ้งนั้นหากเกิดเรื่องอื้อฉาวเช่นนี้ขึ้นมาก็ทำให้อับอายไม่น้อย เจ้าสงสัยว่าลู่อี้เป็นคนทำเรื่องนี้กับสหายหลี่งั้นหรือ ฟางโจวอวีถาม สหายหลี่เคยถูกจับไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้ยังมาเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นอีก นอกจากลู่อี้แล้วจะมีใครอีก ข้ากลัวว่าลู่อี้จะลงมือกับข้านะสิ ตอนนี้เขาเป็นขุนนางขั้น8เชียวนะ ก็แค่ขุนนางขั้น8เล็กๆคนเดียวอยู่ที่เมืองฮู่เป่ยแห่งนี้ก็นับว่าเป็นผู้เป็นคนอยู่บ้าง แต่ถ้าออกไปแล้วก็ไม่นับเป็นอันใด ฟางโจวอวีเอ่ยอย่างเยือกเย็น ในเมื่อเจ้ากลัวเขาขนาดนี้เช่นนั้นก็ทำให้เขาเป็นแม้แต่ขุนนางขั้น8ก็ไม่ได้เสียสิทธิ์ ตอนนี้เขาได้รับความไว้วางใจจากใต้เท้านายอำเภอเป็นอย่างมาก พวกเราทำอะไรเขาไม่ได้ ไม่นานมานี้มีใต้เท้าคนสำคัญมาที่เมืองฮู่เป่ยพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าคนผู้นี้เป็นใคร หลังจากที่ทั้งสามคนจากไปอันอี้หางก็เดินออกมาจากหลังต้นไม้พร้อมหนังสือเล่มหนึ่งในมือ ตอนแรกเขาอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้แต่สามคนนั้นเดินเข้ามาเองแล้วยังเอ่ยคำพูดระยังอายเหล่านั้นออกมาจะให้เขาออกมาคงไม่ดีแน่เขาจึงหลบอยู่ตรงนี้มาโดยตลอด ใต้เท้าคนสำคัญงั้นหรือณจวนสกุลหลี่ฮูหยินหลี่นั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ตรงนั้นราวกับหัวใจแตกสลาย นายท่านหลี่ตะโกนด้วยความโมโหเจ้าจะร้องไห้ทำไมเวลาเช่นนี้ยังมีหน้ามาร้องไห้อีก เจ้าดูลูกชายสุดรักคนดีของเจ้าสิทำให้สกุลหลี่ขายขี้หน้าทั้งสกุลแล้ว ฮานเออของเราจะเป็นอย่างไรฮูหยินหลี่ร้องไห้ท่านหมอบอกว่าเกรงว่าเขาจะใช้การไม่ได้แล้ว พวกเรามีเพียงผู้สืบสกุลคนนี้คนเดียวนะเจ้ากะ พ่อบ้านรีบร้อนเข้ามาเอ่ยกับนายท่านหลี่ว่านายท่านบ่าวไปตรวจสอบมาแล้วขอรับ แขกหลายคนเป็นพยานได้ว่านายน้อยดื่มจนเมามายเอง จากนั้นก็ไปเรือนดอกหลิวกับสหายขอรับเขายังเป็นคนเลือกคุณชายสุหลิวผู้ที่เป็นอันดับหนึ่งของเรือนดอกหลิวเองกับมือ ลีหงซูอับอายเป็นอย่างมาก หน้าขายขี้หน้ายิ่งนักหน้าไม่อายเกินไปแล้ว นางปิดหน้าปิดตากลับเรือนไป ในขณะที่นายท่านหลี่และฮูหยินหลี่ต่างรู้สึกอารมณ์ผันผวน สหายเหลวแหลกของเขาคนนั้นเป็นผู้ใดตรวจสอบตัวตนออกมาได้หรือไม่ นายท่านหลี่ถามด้วยสีหน้าเยือกเย็น สอบถามแล้วขอรับบอกว่าเป็นสหายที่มักจะกระทำเรื่องเหลวไหลกับนายน้อยหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นเขาก็หนีไปตั้งแต่เช้าตรู่ขอรับคนผู้นั้นไร้พ่อไร้แม่ไร้ญาติสนิทมิตรสหายรีบร้อนจากไปแล้วขอรับ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือต้องส่งหานเอ๋อไปรักษาอาการ ได้ยินว่าท่านหมอลี่จากโรงหมอหมิงอันในเมืองซูโจวเคยเป็นหมอหลวงเขาเกษียณเพราะอายุมากแล้วจึงกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดบางทีอาจจะรักษาหานเอ๋อได้นะเจ้าคะฮูหยินหลี่ไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะระบายโทสะคิดแค่เพียงอยากช่วยลูกชายของตน พ่อบ้านเตรียมตัวให้เรียบร้อยต้องไปเมืองซูโจวเดี๋ยวนี้ ลีหงซูโมโหนต้องไปดึงวัชพืชในสวน นางดึงกระทั่งรากแต่ก็ยังไม่หยุดมือยังคงดึงถึงต่อไป นางโมโหแล้วก็อยากจะทำลายบางสิ่งเสมอเช่นนี้ความโกรธในใจนางจึงได้ระบายออกไปบ้างทว่านางไม่เหมือนผู้อื่นหากทำให้สิ่งของแตกหักเสียหายคงปวดใจเปล่าๆมิสู้ดึงวัชพืชดีกว่าไม่เพียงแต่ได้กำจัดมันเท่านั้นความโกรธในใจนางก็ทุเลาลงด้วย ชิงใต้มองหลิงซูอย่างตื่นตระหนกอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า คุณหนูคุณหนูเจิ้งมาเจ้ากะชิงใต้รีบรายงานหลิงซูเมื่อเห็นสตรีผู้หนึ่งเดินเข้ามาหลิงซูหยุดชะงักหันกลับไปมองเจิ้งซูวิทันทีเจ้ามาทำอะไรที่นี่มาดูสภาพหน้าขบขันของข้าหรือ ถึงแม้ระยะนี้ทั้งสองจะกลับมาปรองดองกันแต่จะให้พูดดีๆอย่างเมื่อก่อนนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้บางครั้งพวกนางยังอารมณ์เสียใส่กันและกันรู้สึกทั้งรักทั้งเกลียดเสียมากกว่า ข้ามีสิทธิ์อะไรที่จะมาดูสภาพหน้าขบขันของเจ้ากันสีหน้าของเจิ้งซูอวีนิ่งสงบหลิงซูพบว่าอารมณ์ของเจิ้งซูวีผิดแปลกไปจึงหันกลับไปมองเจ้าถูกพี่สาวรังแกอีกแล้วหรือ ร้านยวนกลิ่นอิสตรีของข้าถูกท่านย่านำกลับคืนแล้ว ตอนนี้พี่หญิงของข้าเป็นคนทำต่อเจิ้งซูวิเยหยันพวกเขายังปรึกษากันเรื่องจะให้ข้าแต่งออกไป เจ้ารู้หรือไม่ว่าจะให้ข้าแต่งกับใคร ผู้ใด คุณชายสกุลถังที่เอระเหยชายไปวันๆกับพี่ชายของเจ้าผู้นั้นยังไงล่ะคนผู้นั้นเลวระยำเพียงใด พี่ชายเจ้าคงกระจ่างยิ่งกว่าใครพวกเขาอยากบีบให้ข้าตายจริงๆกระมัง เจิ้งซูอวีเอ่ยจบแววตาของนางก็เต็มไปด้วยร่องรอยของความโกรธแค้นชิงชัง เจ้าเป็นคนน่าสงสารข้าก็เป็นคนน่าสงสารเช่นกันบางครั้งพวกเราก็เป็นคนหัวอกเดียวกันหลี่หงซูลุกขึ้นแล้วเดินไปหาอีกฝ่ายอยากดื่มสักจอกหรือไม่ 1. เทพเจ้ากระต่ายหมายถึงคนรักร่วมเพศ 2. สมัยโบราณการดื่มสุราร้องเล่นเต้นรำโดยมีโสเพณีเคียงข้างเรียกว่าดื่มสุราบุปผาเกี่ยวโยงถึงการดื่มสุราและการร่วมประเวณีโสเพณีรู้จักในนามบุปผาดังนั้นระหว่างงานเลี้ยงจะมีโสเพณีคอยเชื้อเชิญให้ดื่มสุราเรียกว่าสุราบุปผา ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 198 ไม้เท้านำทาง ความวุ่นวายในสกุลหลี่ไม่เกี่ยวอะไรกับมู่ซือวี่เมื่อได้ยินเรื่องพวกนี้ของสกุลหลี่แล้ว นางเพียงถอนหายใจเท่านั้น ช่างวุ่นวายโกลาหลจริง ฮ่าฮ่า นางลืมไปว่าตนเกี่ยวข้องเสียสนิท กิจการของเรือนกรุ่นฝันนับว่าไม่เลวนางยุ่งหัวปั่นทุกวันรู้สึกราวกับเท้าไม่ได้แตะพื้น ไม่คิดจะไปสนใจเรื่องของคนอื่นอีก เถ้าแก่เนี้ยเจียงจงเข้ามาจากข้างนอกแล้วเอ่ยขึ้นด้วยความโมโหสกุลเจิ้งกล่าวว่าระยะนี้ไม่มีงานให้เราทำแล้วไม่ให้พวกเราส่งของไปอีก กิจการของพวกเขาไม่ดีหรือ หอหลิงหวินเป็นร้านเครื่องประดับที่ใหญ่โตที่สุดของที่นี่ไม่รู้ว่าแต่ละวันขายได้มากเพียงใด ตอนนี้หอหลิงอวินอยู่ในความดูแลของนายท่านรองสกุลเจิ้งข้ารู้สึกว่ามีสิ่งผิดปกติจึงแอบสอบถามจนได้ความว่าพวกเขารับกล่องเครื่องประดับมาจากร้านอื่น จึงบอกว่าไม่มีงานให้เราทำเพราะก่อนหน้านี้เถ้าแก่นี้มีสัญญาระยะยาวกับพวกเขาพวกเขาจึงไม่อยากจ่ายค่าล้มเลิกสัญญา ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะไปถามดูมู่ซือวิขมวดคิ้ว หากอยากยกเลิกการร่วมมือกันเช่นนั้นก็ต้องทำตามเงื่อนไขในสัญญาอยากจะถอนสัญญาโดยไม่จ่ายค่าฉีกสัญญานี่ไม่ใช่ว่าไม่ปฏิบัติตามกฎการค้าหรือ มู่ซือวิไปที่หอหลิงอวินทว่าไม่ได้พบกับนายท่านรองสกุลเจิ้ง นางจึงไปที่ร้านยวนกลิ่นอิสตรี จึงพบว่าผู้ดูแลร้านถูกเปลี่ยนตัวไปหมดแล้วไม่มีคนรู้จักนางสักคน ฮูหยินท่านนี้ ท่านอยากซื้ออะไรหรือเจ้ากะ แม่นางชิวซวงอยู่หรือไม่ พี่ชิวซวงไม่ได้ทำอยู่ที่นี่แล้วเจ้ากะแต่ว่าสิ่งที่นางทำได้พวกเราก็ทำได้เช่นกัน ฮูหยินอยากซื้อสิ่งใดเพียงบอกพวกเราก็ได้แล้วเจ้ากะ ฮูหยินลู่เจิ้งซินเยเว่เดินออกมาจากข้างในก็พบมู่ซือวิเข้าพอดีท่านมาหาน้องหญิงรองหรือตอนนี้ร้านนี้อยู่ในการดูแลของข้า นางไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว มู่ซืออวิกวาดตามองเจิ้งซินเยเว่เช่นนั้นขอแสดงความยินดีกับคุณหนูใหญ่เจิ้งที่ได้รับสืบทอดอำนาจของสกุล ฮูหยินลู่มีความสามารถจริงๆบางทีพวกเราอาจจะร่วมมือกันได้เจิ้งซินเยเว่แย้มยิ้ม ข้าเป็นเพียงคนทำงานไม้เกรงว่าจะไม่ต้องตาคุณหนูใหญ่เจิ้งมู่ซืออวิกล่าวในเมื่อคุณหนูรองไม่อยู่ที่นี่เช่นนั้นข้าต้องขอตัวแล้ว ท่านอารองเปลี่ยนร้านทำกล่องเครื่องประดับเป็นร้านอื่นแล้วไม่ต้องการของท่านแล้วเจิ้งซินเยเว่ตะโกนไล่หลังฮูหยินลู่ช่างใจกว้างจริงๆเป็นเช่นนี้ยังไม่โกรธยังต้องการสานสัมพันธ์กับน้องรองอีก พ่อของนางก็คือพ่อของนาง ส่วนนางก็คือนางข้าเชื่อว่าหากเป็นนางคงไม่มีวันทำเรื่องเช่นนี้ข้าไม่สนใจเรื่องในตระกูลของพวกท่าน แค่เพียงคิดว่าคุณหนูรองควรค่าแก่การสานสัมพันธ์ มู่ซือวี่เอ่ยต่อไปว่า แน่นอนว่าข้าไม่ได้มีความแค้นอะไรกับคุณหนูใหญ่หากมีโอกาสบางทีพวกเราอาจได้ร่วมมือกัน เพียงแต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนางว่าจะมีโอกาสเช่นนั้นหรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของอีกฝ่ายหากนางกล่าวว่าไม่มีเช่นนั้นก็ไม่มีโอกาสแล้ว อีเหนียงหนึ่งเสื้อผ้าของที่นี่สวยงามที่สุดในเมืองของเราแล้วอีกเดี๋ยวท่านเลือกให้มากหน่อยถึงตอนนั้นก็เอาให้คุณชายดูว่าเหมาะหรือไม่ แน่นอนสิมู่ซือวี่เหตุใดเจ้าจึงมาอยู่ที่นี่ มู่ซือวี่เงยหน้าขึ้นเห็นมู่ซือเจียวที่ถูกสาวใช้พยุงนางไม่แม้แต่จะสนใจมองต่อรีบเดินผ่านไปทันที อีเหนียง นางเป็นใครหรือเจ้ากะ หญิงสารเลวคนหนึ่ง มู่ซือเจียวจ้องมองตามหลังมู่ซือวี่อย่างเคียดแค้น นางหญิงสารเลวมู่ซือวี่นั่นสวยขึ้นมากกว่าเดิมแล้วดูผิวเนียนละเอียดนั่นสีราวกับแม่นางน้อยที่ไม่เคยออกนอกเรือนแล้วหันกลับมามองนางเอง ทางด้านมู่ซือวี่นั้นลูบแขนของตนหัวใจของนางราวกับถูกกรีดจนเลือดไหลรินออกมา เจียวอีเหนียงเชิญเข้ามาเร็ว เจิ้งซินเยเว่ทักทายมู่ซือเจียว พอดีวันนี้มีแบบใหม่มา ยังไม่นำออกมาแสดงเลยข้าจะหยิบออกมาให้ท่านดูเสียก่อน จริงหรือมู่ซือเจียวกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที ตอนนี้นางเป็นอนุของคุณชายหวังอีกทั้งยังเป็นอนุเพียงผู้เดียวเขาจึงไม่เคยตระหนี่ทีเหนียวเรื่องเงินกับนางอีกอย่างนั้นคุณชายหวังไม่มีภรรยาแต่งเรือนหลังนั้นย่อมมีนางเพียงคนเดียว ตอนนี้นางใช้ชีวิตอย่างที่เมื่อก่อนเคยทำได้เพียงเฝ้าฝัน ถึงแม้ในตอนแรกที่เข้าไปในเรือนหลังของคุณชายหวังจะรู้สึกผิดที่ตนกำลังอุ้มท้องลูกของญาติผู้พี่ทว่าพอทุกคนเห็นเด็กในท้องเป็นก้อนทองคำโดยเฉพาะนายท่านและฮูหยินของจวนสกุลหวังทั้งสองมักส่งของอร่อยมาให้นางความรู้สึกผิดจึงค่อยๆเหือดหายไปบางครั้งนางก็คิดว่าเด็กคนนี้เป็นของคุณชายหวัง จากนี้จะไปที่ใดเสี่ยคุณที่นั่งอยู่บนรถม้าถามมู่ซือวี่ที่อยู่ด้านใน ร้านช่างเหล็ก เมื่อมาถึงร้านช่างเหล็กนางก็รับของที่ต้องการ จากนั้นก็กลับไปร้านของตน เถ้าแก่เนี้ยคุณชายอันมาถึงแล้วขอรับ ได้ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ เวลานี้เฟิงเจิงกำลังพูดคุยกับคนงานใหม่ครั้งนี้จ้างคนงานคนใหม่มาเพิ่ม5คนมีทั้งมือใหม่และผู้ชำนาญการ เฟิงเจิงจึงบอกกฎของเรือนกรุ่นฝันให้พวกเขาฟัง มู่ซือวี่เพียงแค่ปลายตามองจากนั้นก็ปล่อยให้เฟิงเจิงจัดการ นางนำสิ่งที่ซื้อมาจากร้านช่างเหล็กเข้าไปในห้องทำงาน คุณชายอันทำให้ท่านต้องรอแล้ว อันอี้หางลุกขึ้นยืนไม่รบกวนฮูหยินลู่ก็พอแล้ว ท่านมาที่นี่เพราะเรื่องภาพประกอบใช่หรือไม่มู่ซือวี่เอ่ยขึ้นรอสักครู่ข้าจะให้ท่านดูของบางอย่าง มู่ซือวี่เริ่มประกอบชิ้นส่วนต่างๆขณะที่อันอี้หางดูการเคลื่อนไหวของนางครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้นเห็นหญิงตัวเล็กเช่นนางทำงานหนักเหล่านี้อย่างคล่องไม้คล่องมือก็เกิดความสงสัยขึ้นมา หญิงผู้นี้ไม่เหมือนคนที่เขาเคยพบเจอ เขาจำคำพูดของสามคนนั้นที่เขาบังเอิญได้ยินขึ้นมาได้ไม่นานมานี้นางเพิ่งผ่านเรื่องราวหนักหนามาทว่ากลับไม่ส่งผลใดๆต่อนางแม้แต่น้อยจิตใจนางคงเข้มแข็งยิ่งนัก เอาล่ะมู่ซือวี่หันมาบอกอีกฝ่ายท่านมาดูสิ่งนี้ อันอี้หางเดินเข้าไปหาจึงเห็นมู่ซือวี่ถือไม้เท้าอยู่ วันนั้นท่านบอกว่าอยากได้ไม้เท้าให้น้องสาวของท่านใช่หรือไม่ท่านดูไม้เท้านี้สิ มันสามารถหดได้หลังจากหดไปแล้วก็เหลือความยาวเพียงเล็กน้อย ตรงนี้มีกลไกพิเศษ กดหนึ่งครั้งจะมีเข็มบางๆโผล่ขึ้นมาให้นางเอาไว้ป้องกันตัวเพื่อความปลอดภัยจำเป็นต้องกดแรงๆหากกดเบาไปมันจะไม่โผล่ขึ้นมา ท่านทำสิ่งนี้ออกมาได้อย่างไรอันอี้หางประหลาดใจ ข้าออกแบบแล้วไปหาช่างเหล็กให้เขาทำชิ้นส่วนที่ข้าต้องการออกมา จากนั้นค่อยประกอบเข้าด้วยกันมู่ซือวี่ค่อยๆอธิบาย อันอี้หางไม่สามารถวางไม้เท้านี้ลงได้เลย จากนั้นมู่ซือวี่ได้ดูรูปประกอบที่อันอี้หางนำมาแล้วเอ่ยขึ้นว่าไม่เลวจริงๆทักษะวาดภาพของคุณชายอันโดดเด่นจริงๆขอบคุณเช่นนั้นภาพประกอบนี้ ข้าจะเอากลับไปให้น้องสามีของข้าดู ย่อมได้ เย็นวันนั้นมู่ซือวี่นำภาพประกอบไปให้ลู่เซียนดูเขาเห็นแวบแรกก็รู้สึกชอบทันทีบอกมาว่าไม่มีปัญหา หลังจากนั้นนางจึงไปที่หอหนังสือเหวินอีกครั้งเพื่อปรึกษาเรื่องภาพประกอบกับผู้ตรวจหนังสือฟาง เรื่องนี้ก็เป็นอันว่าจัดการเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงรอให้ทางหอหนังสือปล่อยหนังสือออกมา มู่ซืออวิยุ่งอยู่กับงานที่เย่อิงเกอสั่งทำอยู่หลายวันติดต่อกันครั้งนี้ไม่เกิดปัญหาอะไรหลังจากส่งสินค้าไปแล้วเย่อิงเกอจึงจ่าย100ตำลึงเงินให้ ในที่สุดมู่ซือวี่ก็ได้พักหายใจหายคอ พวกท่านมารวมกันตรงนี้มู่ซือวี่เรียกคนงานมาแล้วเอ่ยว่าก่อนหน้านี้ข้าบอกแล้วว่าสินค้าในร้านของพวกเราขายได้เพราะความสามารถในการขายของทุกคน พวกท่านจะได้รับเงินตามความสามารถของพวกท่าน แต่คำสั่งซื้อที่มาจากข้างนอกจะแบ่งตามหน้าที่ของพวกท่าน ครั้งนี้เจียงจงและหวังต้าชุนเป็นผู้รับผิดชอบหลัก จะได้คนละ3ตำลึงเงินเฟิงเจิงยุ่งอยู่กับการรับคนงานคนใหม่แทบจะรับผิดชอบจัดการเรื่องต่างๆในร้านทั้งหมด จึงได้3ตำลึงเงินเช่นกัน คนงานคนเก่าจะได้รับประมาณ2ตำลึงเงินคนใหม่ยังไม่มีหน้าที่รับผิดชอบมากนัก ยังไม่ได้รับเงินเป็นการชั่วคราวจากนั้นก็จะได้รับค่าจ้างตามความสามารถพวกท่านคิดเห็นอย่างไร1อีเหนียงคือคำเรียกอนุพันยา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ